สวัสดีครับพี่ออมครับผมวันนี้ก็จะมาขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ให้การสนับสนุนพวกเราในวันนี้นะฮะที่มาร่วมเข้ามาชมไลฟ์หางเงินบริจาคคุณหมอนะครับ ก็ขอบคุณทุกยอดบริจาคไม่ว่าจะมากจะน้อยนะฮะก็เงินบริจาคของคุณส่งไปถึงคุณหมอแน่นอนครับผมขอบคุณจริงๆฮะเพราะว่าพี่ผมก็เป็นหมอไงผมก็เลยเข้าใจนะจุดๆนี้ดีครับ แล้วก็เห็นเทรนที่ปั่นกันนะครับผมก็ขอบคุณมากฮะขอบคุณรับรู้ได้ถึงกำลังใจนะฮะแล้วก็ตอนแข่งก็มีแอบเข้ามาดูในไลฟ์ a c e b o o k นะฮะก็เห็นกำลังใจของทุกๆคนนะฮะก็ต้องยังไงก็ฝากเพื่อนๆในทีมผมด้วยนะฮะสำหรับป่านะฮะป่าของเรา ก็มีขายหอยจ้อนะครับ d e l i v e อรอยู่ที่จังหวัดชนบุรีนะครับผมก็เปิดอุ่นกันได้เดี๋ยวจะแชร์ไปที่ facebook นะครับผมส่วนแครี่ตาสองตาสามก็เปิดเสื้อนะครับชื่อว่าแข่งกุุดสตาล์นะครับผมใน i ิน t a g r กรมราคาไม่แพงสองร้อยสามร้ประมาณนี้แล้วก็ลักสุดกระมัดย้อมด้วยก็ ไปชมกันได้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยู่แถวบางบ่อนะฮะก็แวะไปได้นะครับมากินจิรามเมงนะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้ตอน11บเอโมงนะฮะก็ ตื่นมาดูกันได้ครับผมที่ทางดาราเดลี่ครับใช่แหละรับผมแล้วก็เงินบริจาคยังไม่สิ้นสุดนะฮะก็สามารถบริจาคกกได้เรื่อยๆนะครับผมติดตามรายละเอียดได้ทาง Facebook Gamer and Giver ได้เลยครับ หมดแล้วที่จะพูดวันนี้อ๋อ mm hmm. oh, แล้วก็ กน,นวลดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็ขึ้นใหม่ ผมแล้วก็พี่เจมก็มีขายข้าวนะครับผมชื่อว่างดแปลว่ากินได้มันข้าวมันกุ้งข้าวผัดมันกุนก้งนะฮะก็ไปตํากันได้นะครับผมแต่ล่าสุดก็คือหัวแก๊สดุดทําไม่ได้ก็แล้วแต่ลมเขานะฮะก็ะไปติดตามอุดหนุนกันได้นะฮะ ประมาณนี้ที่จะมาบอกนะครับกระดุมเบาได้เบาประมาณนี้ครับผมก็อยู่บ้านนะฮะเล่นเกม ออกกำลังกายกันด้วยละกันนะครับผมกินแต่พอประมาณเนาะคิดถึงทุกคนครับไปเจอกันเมื่อทุกอย่างมันปกติและปลอดภัยนะครับผมสตรีมเกมทำไม่เป็นพอดีไม่เขาทำไม่ทำไม่เป็นทำไม่เป็นทำไม่เป็นถ้าทำเป็นก็ อาจจะมาสตรีมให้นะครับผมช่งวงว่าวงวนนี้ก็ว่างนะครับตอนนี้ก็มีเล่น PUBG r o v แล้วก็พวกบอร์ดเกมออนไลน์กับเพื่อนนะครับผมก็เจอก็ทักทายกันได้นะฮะเมืวานก็บังเอิญจะมาซ้อมทีมแข่งวันนี้นแหละแล้วก็แบบบังเอิญกดไปเจอ ทีมของคุณสระเดชกับพ okay. ี่บีสุกิจไม่ใช่พี่บีเคมีเอ็นก็เลยออกมาซ้อมกันก็สนุกสนานวันนี้เขาก็ชนะนะครับผมสนุกดีครับก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็ส่งกำลังใจให้คุณหมอพยาบาลนะครับผมแล้วก็ผู้ติดเชื้อโควิดนะฮะขอให้ในแต่ละวัน ก้อนหนึ่งที่เราตื่นมาแล้วมันจะไม่มียอดติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับผมก็ฝากไปเท่านี้ครับขอตัวไปเล่นเกมก่อนนะลนวันะนี้เจอกัน11บดโมงไปละบาย อย่างแม่แม่ชมแมวอยู่ตัดเล็บให้แมวต้องคุยกับแมวว่าเก่งจังเลยเก่งจังเลยเจอกัน